ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 11 เดือนมิถุนายน วันนี้พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 12 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพระเจ้าแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนัง ก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณ ก็คือชีวิตและสันติสุข อาเมน ส่วนถ้อยคำของ วันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า จงวางใจในเราและอย่ากลัวเลย เพราะเราเป็นกำลังและบทเพลงของเจ้า จงอย่าสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงและกำลังของเจ้าไปกับความกลัวเลย แต่จงทุ่มเทกำลังของเจ้าในการไว้วางใจเรา และร้องบทเพลงของเราเถิด สงครามแย่งชิงอำนาจควบคุมความคิดของเจ้านั้น เป็นสงครามที่ดุเดือดยิ่งนัก และความกังวลที่เจ้าได้สะสมมาตลอดหลายปีก็ทำให้เจ้าอ่อนแอลงต่อข้าศึกศัตรู ดังนั้นเจ้าจึงต้องคอยระแวดระวังและปกป้องความคิดของเจ้าอยู่เสมอ จงอย่านึกเกลียดความอ่อนแอของตัวเองเลย เพราะเราจะใช้ความอ่อนแอนั้นให้เป็นสิ่งที่นำเจ้าเข้ามาใกล้เรามากยิ่งขึ้น นับวันคุ้มค่าต่อการพยายามทุ่มเทยิ่งนักหากผลที่ได้คือการที่เจ้าเข้ามาติดสนิทอยู่กับเรา ลูกเอ๋ย เจ้าไม่ได้กำลังต่อสู้ในศึกสงครามนี้เพียงลำพัง พระวิญญาณของเราที่ดำรงอยู่ในเจ้าพร้อมเสมอที่จะให้ความช่วยเหลือในยามที่เจ้าต่อสู้ดิ้นรน จงทูลขอให้พระวิญญาณของเรา เข้าควบคุมความคิดของเจ้า แล้วพระวิญญาณจะอวยพรเจ้าด้วยชีวิตและสันติสุข อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ